ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติจัดทำระบบขนส่งผู้ป่วยที่ประสงค์เดินทางกลับภูมิลำเนาผ่านสายด่วน 1330 กด 15 เพื่อรวบรวมและวางแผนการเดินทางเพื่อให้การนำส่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 กลับสู่ภูมิลำเนาเป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันและควบคุมโรคโดยมีกระทรวงกลาโหมกระทรวงคมนาคมการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานสนับสนุนและขอให้กระทรวงมหาดไทยประชาสัมพันธ์แนวทางดังกล่าวแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามความเหมาะสมต่อไป จังหวัดอำนาจเจริญโดยนายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอำนาจเจริญได้ร่วมประชุมเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2564 เพื่อวางแผนเตรียมการรับผู้ป่วยโควิด -19 จากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับภูมิลำเนาจังหวัดอำนาจเจริญโดยเปิดโทรศัพท์สายด่วนอำนาจเจริญเบิ่งแยงกันเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยโควิด -19 ในการจองเตียงรักษาและประสานการเดินทางกับภูมิลำเนา วันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญมอบหมายให้นายพิจิตรบุญทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญร่วมประชุมรับมอบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในการส่งผู้ป่วยโควิด -19 จากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกับภูมิลำเนาเพื่อทำการรักษาผ่านระบบซูมวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 นายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญประชุมพิจารณากำหนดจุดจอดรถทัวร์จุดตรวจคัดกรองผู้ป่วยการนำผู้ป่วยไปส่งยังจุดพักคอยของแต่ละอำเภอและทบทวนผังการรับส่งผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ผู้ป่วยโควิด -19 ที่จองเตียงผ่านสายด่วน 1330 และสายด่วนอำนาจเจริญเบิ่งแยงกันเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยระบบขนส่งของกระทรวงคมนาคมกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเที่ยวแรกโดยรถทัวร์จำนวน 5 คนซึ่งจังหวัดอำนาจเจริญได้จัดอาหารพร้อมน้ำดื่มสำหรับผู้ป่วยทุกคนและมีการนำส่งผู้ป่วยโควิด -19 ไปยังจุดพักคอยของแต่ละอำเภอโดยรถปฏิบัติการฉุกเฉินในระบบการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดอำนาจเจริญสำหรับจำนวนผู้ป่วยโควิด -19 ที่เดินทางกลับจังหวัดอำนาจเจริญโดยระบบขนส่งของกระทรวงคมนาคมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินผ่านระบบสายด่วน 1330 และผ่านสายด่วนอำนาจเจริญเบิ่งแยงกันตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2564 รวมจำนวน 19 คน นอกจากนี้จังหวัดอำนาจเจริญยังมีการเตรียมความพร้อมในการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บนรถทัวร์ที่นำส่งผู้ป่วยโควิด -19 ณ จุดจอดรถทัวร์ก่อนรถทัวร์จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้จากสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดอำนาจเจริญ มีจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้น โดยข้อมูลณวันที่ 5 สิงหาคม 2564 มีจำนวนผู้ป่วยระลอก 3 ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงปัจจุบัน มีผู้ป่วยสะสมจำนวน 1,366 คน และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยที่จังหวัดอำนาจเจริญ มีเตียงรักษาในโรงพยาบาลหลักจำนวน 424 เตียง ทำให้เกิดปัญหาเตียงสำหรับรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ไม่เพียงพอ จังหวัดอำนาจเจริญจึงได้ดำเนินการโดยเพิ่มจุดพักคอยจำนวน 279 เตียง ให้ครอบคลุมทุกอำเภอ เพิ่มโรงพยาบาลสนามทุกอำเภอจำนวน 320 เตียง จัดตั้ง Community Isolation จำนวน 4 แห่งรวม 120 เตียง โดยได้ดำเนินการจัดตั้งเพิ่มขึ้นในทุกตำบลและหมู่บ้าน รวมทั้งจัด Home Isolation ทั้งในระดับตำบลและหมู่บ้านเพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้ จังหวัดอำนาจเจริญได้ดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งปลอดภัย สู้ภัยโควิด -19 จังหวัดอำนาจเจริญ หมู่บ้านสีฟ้า โดยมีเป้าหมายให้ประชาชนในหมู่บ้านชุมชน ร่วมกันสร้างความเข้มแข็ง และการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ควบคุม และป้องกันดูแลหมู่บ้านชุมชนของตนเอง ให้ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019